ไอ้ไม่อ่ะไม่อ่ะก่อสร้างอะไม่อ่ะไม่อ่ะกูทำได้ทุกอย่างไม่อ่ะโอ้โหจะโด ไม่อ่ะโอ้โห มาก่อสร้างทำไมกูทำได้ทุกอย่างอ่ะเออไม่อ่ะเดี๋ยวเดียวกูติดกระจกไม่ได้ไม่อ่ะโอ้โหมาเอาว่าวไม่อ่ะโอ้โห
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ
ก่อนอื่นเลย
Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน 1 ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า 37 สาขาและร้านค้าตัวแทน
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
โอ้โหพี่ ไม่ใช่ 37 นะ จะเข้า 40 แล้ว
โอ้ย
จริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าจะเปิดที่ไหน
ไปเรื่อยๆครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนะ ตอนนี้นะครับ Total เนี่ยมี 42 โวลต์นะครับขุมพลังใหม่กำลังไฟแรง ชั่วโมงการทำงานเนี่ยยาวนาน มีขายตามออนไลน์และ Total Shop ทุกสาขา รับประกันสินค้า 2 ปีเลยนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
แบต 42 โวลต์เขาว่ามีเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย
แรงจัด
เจ้าเดียวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเจ้าแรกแน่นอน
เจ้าแรกแล้วก็เนี่ยแรงจริงครับ
รับประกันถึง 2 ปีเลยนะฮะ โอเคเขาเรียกว่าใช้กันแบบยาวๆไปเลย
ยาวๆสาดกันไปยาวๆครับสายช่าง
ยาวๆเลยนะฮะ อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันที่ 14 ตุลาคม วันอังคารที่ 14 ตุลาคมเนี่ยเราจะไปสรุปย้อนว่าตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างในโลกโซเชียล
อะไรบ้าง ที่เราเห็นนะฮะที่เอามาเขย่ากันได้เอามาขยื่นกันได้ก็จะมีอันนี้เป็นเอาเฉพาะในไทยก่อนนะ
อ่ะ ในไทยก่อนนะ
ในไทยก่อนเนี่ยเป็นคลิปคู่รักนะฮะคู่รักในไทยคลิปคู่รักที่มันสะท้านโซเชียลนะครับ เป็นคลิปแรกก็เป็นคลิป แฟนกันคู่รักกันนะครับก็เหมือนจะเป็นครบรอบปีที่เขาคบกันมาแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์นะครับฝั่งผู้หญิงเขาก็เซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ด้วยแชท หลักฐานแชทที่ปริ้นออกมา ว่าไปแอบคุยกับใครบ้างนะครับแอบคุยกับใครแล้วเกมแชทหนาประมาณนี้เป็นปึกๆนะครับในคลิปเนี่ยเป็นฝั่งผู้ชายเนี่ยก็ให้ของขวัญ แฟนผู้หญิงเขาเนี่ยให้ของขวัญแฟนเขาในฐานะที่คบกันมาเป็นแรมปีเนี่ย ด้วยเงิน100 บาท
100 บาท
100 บาทเขาให้ด้วยคอนเทนต์หรือเปล่าเขาให้หรือเขาเอาขำๆ100คบกันมาให้ตังค์100เดียวเนี่ยหรือเขาเอาตลกอะไรผมไม่แน่ใจแต่100มันก็ไม่น่าให้ ถูกไปวะ
เออ
100 บาทเองเหรอวะมันให้เยอะกว่านี้ไม่ได้ไงก็จะตลกตลกกันแต่ฝั่งผู้หญิง ตลกกว่าเดี๋ยวนี้ งัดข้อมูลออกมางัดหลักฐานออกมาโอ้โหเกม คือน่าจะเกมมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ เหมือนน้องผู้หญิงเขาว่าเหมือนจะเก็บมานานนะ
อืม
เก็บมานานแล้วมาหงายการ์ดวันนี้โอ้โหเกมโอ้โห
เฮ้ย
ก็เป็นอุทาหรณ์ได้อะแบบว่า
อันในมุมผมนะในมุมผมพี่คิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงไหม หรือว่าเป็นคอนเทนต์
จริงครับผมดูแล้วจริง
เพราะว่าสมมติเราตั้งกล้องใช่ไหมผู้ชายให้เงิน100
อืม
บาทครบรอบผู้หญิงก็ทำเป็นดีเก็บกดเก็บมานานเสร็จแล้วมาเปิดแชทเกม
อืม อืม อืม
คือโดยธรรมชาติผู้หญิงพอรู้ผู้ชายมีความสัมพันธ์ ที่นอกใจแบบเนี้ยเขาไม่กระโตกกระตากเลยเหรอวะ
เขาคงจะเก็บไว้นานแล้วถ้าผมเคยถามผู้หญิงที่เป็นไงบอกเขาเก็บไว้ในใจมานานแรกๆอาจจะแบบสลิงแตก
<laughs> เออ อืม
แต่คือเก็บไว้นานเก็บไว้เนี่ยจนวันเนี้ยถือโอกาส วันนี้แหละเซอร์ไพรส์กันวันนี้แหละคือตั้งกล้องไว้ให้ดูแล้วเนี่ยวันนี้แหละ
คือจะเอาให้อยู่หมัดให้เถียงให้ออก
เอาให้อยู่ ใช่ก็คงจะจบกันฝ่ายผู้หญิงก็น่าจะไม่เล่นด้วยอีกแล้วเพราะเกมมานานเนี่ยเวลาทำอะไรกันนะฮะเจ้าชู้อะไรกันแบบว่า
เออเออ
ซิกแซกกันเกมเนี่ยไม่ซื่อสัตย์กันแล้วเกมเนี่ยพาอาย
คู่รักวัยรุ่น
คู่รักวัยรุ่นก็จบกันแบบนี้ด้วยเซอร์ไพรส์นะทำอะไรนี่ระวังให้ดี
เออ
เอาตรงอตาลใช้บ้างนี่ไปโอ้โหไป
จับได้หมด
จะเอา
<laughs> เดี๋ยวโซเชียลนี่ระวังเนี่ยบางทีเห็นหน้าผมหน้าพี่เอิญไปคุยเลยเนี่ยจะบอกให้
ใช่
เจอ AI เข้าไปหายบ้าเลยล่าสุดเขาทำ AI พี่เห็นยัง
ได้เห็นแล้วเห็น
พี่บอยเล่นน่ะนี่ขนาดพวกกันเองทำนะ ทำ AI มาเนี่ยเป็นพวกเราเลยอ่ะ
ยิ่งนับวันยิ่งทุกวันนี้แยกจะไม่ออกอยู่แล้วอันไหนจริงไหนปลอม
แล้วก็
AI ทุกวันนี้โอ้โหอันตรายแต่ตอนนี้ก็คือเนี่ย แนะนำก็ใครมีคู่รักมีอะไรก็ซื่อสัตย์กันไว้ดีกว่ารักกันไว้เนี่ยไปเสียคนดีๆไปอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยหลักฐานมันมีครบยุคนี้โซเชียล แล้วก็มาอีกคู่หนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่ได้นอกใจกัน ไม่ได้นอกใจไม่ได้เกม
แต่ว่านอกสถานที่
<laughs> คู่นี้ไม่ได้นอกใจแต่นอกสถานที่ outdoor เกินไป คู่รักสถานโซเชียลคู่นี้สถานจริง สถานที่เกิดเหตุนี่เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ ในห้องน้ำนะเป็นห้องน้ำคนพิการซึ่งกระจกมัน
จะเห็นลางๆไม่ลางเลยเห็นขยับขยับ
เห็นลางๆ คือห้องน้ำคนพิการเขาจะต้องมาทำเป็นลักษณะแบบนี้ไงเพราะว่าคนพิการเนี่ยเผื่อเขาเข้าไปแล้วมันมีเหตุมีอะไรเงี้ยคน
ใช่ใช่ เราจะได้มองเห็น
ได้มองเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในนั้นอะไรเงี้ย
จะช่วยเหลือกันได้
คู่รักคู่เนี้ยเริ่มจากยืน
คุยกัน
คุยกันอะไรก็คงจะได้ feel ได้อะไรเนี่ยแล้วก็เข้าไปซีเยกันเข้าไป
เออ
featuring กันข้างในแล้วภาพมันออกมาเนี่ย ไม่ยั้ง <laughs> ไม่ยั้งผมชอบในคลิปในภาพผมชอบพี่เสื้อเขียว ที่ไปนั่งจับจองที่นั่งดูแบบว่า VIP อ่ะ มันสื่อได้หลายอารมณ์นั่งดู
คือก็อาจจะวิเคราะห์อยู่ว่าเฮ้ยทำไมมาทำกันแบบนี้
แล้วจะเป็นอย่างนี้
มันไม่ดีนะหรือว่า
เดี๋ยวเขาจะมองว่าเฮ้ยนี่คือห้องน้ำคนพิการนะ
เออ
มีเหตุอะไรเกิดขึ้นในนั้นหรือเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านั่งรอเผื่อจะเรียกขอความช่วยเหลือ
อ่า อ่า
แต่ข้าง
หรือเฮ้ยแม่งก็ได้ feel อะ
<laughs> พี่บอกว่าอาจจะนั่งรอเผื่อคนข้างในจะขอความช่วยเหลือแต่คนข้างในก็เงียบไม่ให้ความไม่
เออ ขนาดเขาไม่เงียบนะเขาสะเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมไม่หยุดเลยนะ
เรียก ไม่เรียกให้เข้าไปช่วยเหลือเลยอะไรประมาณนี้ก็รอไม่เรียกทีนั่งดูแบบ
เอออะไรอย่างเงี้ย
VIP เลยนั่งดูโอ้โห
เออเออ ไอคนถ่ายคลิปก็ล่อมาเลยนะล่อพี่เสื้อเขียวเข้ามาด้วย โอ้ย
ก็เกม
ไม่แล้วพยานพี่เสื้อเขียวก็เห็นว่า
โอ้ เฮ้ยถ้ามันเป็นถ้ามีการทำแผนถ้ามีอะไรแบบพี่เสื้อเขียวต้องเป็นพยานนะฮะ
เออ เออ
ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนั้นคือคู่นี้เขาไม่ได้นอกใจเขาใส่ใจกันแต่ว่าไปนอกสถานที่
สถานที่คือเขาไม่ยอมเสียเงินเข้าอะไรทั้งสิ้น
ครับ
จะเล่นที่พื้นที่ฟรีอย่างเดียวเลย
ก็ไม่ วิเคราะห์มากมายเอ๊ะทำไมเงินค่าห้องไม่หาว่าไม่กี่บาทหลักร้อย150
อ่า อ่า
200ไม่หาไปใส่กันอย่างเงี้ยมัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นคดีนะอย่างเงี้ยเขาเรียกอนาจาร
อืม อืม
เอาดอนอกสถานที่คือมันอนาจารต่อหน้าทานกำนันอนาจารอาจจะมีโทษปรับโทษอะไรแล้วแต่ประเด็นคือว่าคนที่เอาคลิปลงนั่นพรบคอมนะ
อืม อืม
เกมนะทำเป็นเล่นไปนะไปถ่ายซีซัวเกมพรบคอมได้อะไรได้นี่ก็เป็น
รีบไปลงแทนที่จะถ่ายแล้วไปให้ตำรวจนะ
รีบ
<laughs> รีบไปลงก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยอดวิว
ตอนนี้ในโซเชียลกำลังรออยู่เมื่อไหร่จะจับมาทำแผน <laughs> คนก็ดูมันมีจริงอะครับในสังคม
ในอดีตมีเยอะแยะ
ปัจจุบันก็ยังมีผมจะบอกให้ไอ้ข้างทางข้างอะไรคนข้างทางคนเร่ร่อนอะไรมันก็ยังมีคนแบบนี้อยู่
ใช่ แต่คนเล่ร่อนมันเข้าใจได้ไงแต่ถามว่าคนปกติแบบเนี้ยไปซีเออยู่ข้างทางตามปั๊มตามโรงหนังตามอะไร
ไม่มีที่ ไปซีเอไป featuring คือบางคนมันมีรสนิยมแบบนี้
เออ
มันมีจริงๆแต่คือถ้ามันเกมขึ้นมามันก็เกมจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่คนปกติเขาจะหน้าของแบบนี้มันต้องไว้ที่ลับๆใช่เขาไม่ใส่กันที่โล่งแจ้ง
อืม เขาไม่ทำกัน คือคำถามแบบนี้ดีกว่าวนกลับมาเป็นที่เราแล้วสมมติถ้าเกิดพี่หรือผมเนี่ยสมมติพี่ไปเจอสถานการณ์แบบเนี้ยกำลัง CA เงี้ยพี่จะดูหรือพี่จะเข้าไปเตือนเขา
มีคนถามผมเหมือนกันไอ้ครั้นจะเข้าไปเตือน จะเป็นบาปไหมจะไปขัดจังหวะเขาไหมจะไปขัดจังหวะคนกำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่ไหมมันก็ไม่ได้อีก
อืม อืม
หรือว่าถ้าเราจะไปด
มันก็ใช่เรื่อง
ูแล้วเราอาจจะติดกล้องมาแบบพี่เสื้อเขียวก็ได้ มันก็ไม่ได้หรือเราจะ ผ่านไปผ่านมาแวบๆแวบๆดูแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีอย่างนี้เกิดขึ้น มันก็ต้องดูนะส่วนใหญ่มัน
พี่ดูใช่ไหม
ดูด้วยความแบบว่าความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ผมบอกไว้เลยนะถ้าเป็นหรั่งพระนครเจอแบบนี้นะผมเข้าไปเตือนเลยมึงต่อยกูแน่นอนแล้ว มันไม่คือมันคือผมเตือนให้มันผิดเว้ยเดี๋ยวคุณจะผิดกฎหมาย
เออใช่ อายฟ้าอายดิน
บางทีถ้ามีคนเตือนก็อาจจะฉุดคิดก็ได้บางทีเขาลืมฉุดคิดอารมณ์มันมาพอฉุดคิดเอ้ยจะมีอยู่300พอดีเลยนี่หว่า
อืม เออ
ผมจะเตือนนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยลูกถ้าผมเดินพาลูกไปลูกผมถามป๊าปี้ เขาทำอะไรกันเนี่ยมันใช่ไหม
เออถ้าตรงจังหวะนั้นมีเด็กมีอะไรเห็นใช่ใช่
มันมีเด็กมันมีอะไรเราต้องมองสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีคนพวกนี้ มากลางคืนเดี๋ยวนี้เด็กมันก็หลับนะพ่อแม่ก็พาลูกพาหลานมา
ใช่ แต่ทีนี้มันไม่ได้ผิดที่เราไง มันผิดที่ทางนู้นเขาไปทำอย่างนี้มันก็ไม่โอเคแล้วสังคมเขาไม่โอเคกับเรื่องพวกนี้
ผมอาจจะเคาะหน่อยเฮ้ยน้องพี่ว่าไปทำไปที่อื่นที่อื่นที่อะไรเงี้ย
ผมอะ
มันจะหันมาต่อย
ถ้าเป็นผมมาจะเคาะก๊อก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  เขาบอกมีอะไร
ไปด้วย
ไป <laughs>
ในคุกเคยไปด้วย
ไปด้วย ไม่ได้อันนี้พูดกันเล่นๆพูดกันเล่น
เล่นเล่นเล่นขำๆนะครับก็เป็นกระแสสังคมแบบนี้ภาพลักษณ์มันก็จะเสียไปตัวคุณก็จะอายเวลาคุณไปดูตัวเองมันก็จะอายนะ
พูดกันเล่นๆนะครับ เสียไป อายอ่ะ มันเห็นตัวเองแล้วมันอาย
คือยุคสมัยเนี้ยทุกคนมีกล้องอยู่ในมือ
ใช่
นะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ
ทำอะไรหลุดทำอะไรโป๊ะออกมามันก็เป็นอย่างนี้ครับ กลับมาเรื่องนี้บ้างเข้า
เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องพี่นิดนึงวันนี้เขามีข่าวดีโทโต้เขามีข่าวดีนี่ข่าวดีสำหรับสายช่างและคนรักเครื่องมือคุณภาพเดือนตุลาคมนี้โทโต้ช็อปเปิดใหม่อีก2สาขาพี่สาขาที่39โลตัสอุบลวารินชำราบเปิดอย่างเป็นทางการวันที่16ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็สาขาที่40ใกล้ๆเราหน่อยชลบุรีเปิดที่โลตัสบ้านบึงวันที่31ตุลาคมนี้นะโทโต้ช็อปเครื่องมือช่างคุณภาพ ทั้งมืออาชีพและงาน DIY คุณภาพแน่นราคาคุ้มค่าโอ้โหขยายสาขาเอานะฮะใครอยู่ใกล้ก็ไปดูกัน
สนับสนุนกันครับสนับสนุนกันเครื่องมือช่างของเราครับ
นะ เรามาต่อกันต่อ
มาที่นี่ดีกว่า กีฬาดูล่าสุดกีฬาศึกวันลุมพินีฮะล่าสุดครับดูมาครับมีคู่หนึ่งที่เป็นประเด็นดราม่านะครับ
โอ้โห
อับเดซามีเลนิมีนะครับจากโมร็อกโกเด็กคนนี้อายุ19มันอายุยังน้อยครับ
อืม
หน่วยก้านดีอะไรดีครับเจอกับพญาครุฑของเรา
อืม
คู่นี้ชกกันเนี่ย ยกแรกนะครับยกแรกมีจังหวะตามน้ำ
อืม
ซ้ำมาแหละคือเตะซ้ำเตะเข้าไปที่หน้าเลย
เฮ้ย
ใบเหลืองทันทีก็คือฟาว
อืม
ใบเหลืองก็จะโดนหักค่าตัว ดอกแรกเนี่ยซ้ำตามน้ำเนี่ยพญาครุฑโดนดอกนั้นเข้าไปเนี่ยโอ้โหแบบว่า
สะง่องเลยนะ
คือเอาง่ายๆแบบเมาตีนเลยโดนดอกนี้โอ้โหโดนเข้าไปดอกนี้คือเป๋แต่เนี่ยในลึกๆผมชื่นชมพญาครุฑนะนี่คือหัวใจนักสู้นะตามหลักนักมวยเนี่ยถ้าโดนเตะซ้ำอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้โมร็อกโกตัวเนี้ยเตะอย่างฟุตบอลเลย
อืม
เตะอย่างเงี้ยเตะอย่างเตะแบบเตะฟรีคิกเลยอ่ะ คือถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ลุกแล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่ลุกนั่นหมายความว่าเขาชนะได้ชนะฟาวได้คือไม่ลุกแต่จิตใจอ่ะพญาครุฑคือนักสู้อ่ะคือกูลุกอ่ะกูเมาเตนไงกูจะลุกมาสู้ต่อกูซ้อมมาคือกูจะสู้อ่ะ
อ่า อืม อืม
กูเป็นนักสู้อ่ะกูแบบนี้กูลุกกูไม่ลุกกูก็ชนะแต่กูจะสู้อ่ะ
อ่า
ก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อจังหวะลุกขึ้นมาสู้เนี่ยไปใช้หมัด นารายณ์ขว้างจักร
อ่า
หมัดกลับหลังเนี่ย กดไอ้ตัวนี้ลงไปนับได้
โอ้โห
กดไอ้อัปเดตซามี่เนี่ยลงไปนับได้เลยก็คือรูปเกมมันจะพลิกเลยแล้วก็หมดยกไปขึ้นมายก2ใส่กันต่อ แต่ก่อนหน้านี้อัปเดตซามี่ก็เตะซ้ำอีกทีนะแต่คือมันไม่เข้าเป้าก็ยังมีซ้ำอีก
อืม อืม
มีซ้ำอีกแต่มันไม่เข้าเป้าคนโหแฟนมวยโหพอขึ้นยก2ใส่กันอีก
อืม
เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเดิมมุมเดิม ฟรีคิกเข้าไปอีกตามน้ำซ้ำเข้าไปอีกโอ้โหดอกนี้ไม่ลุกแล้วอ่ะ
เขาแสดงว่าเข้ากามเลยที่ผมเห็นนะ
อันตรายนะผมจะบอกให้มวยเนี่ยอันตรายคือว่ามวยเนี่ยถ้าคือตอนยืนสู้
อืม
ยืนซดกันเนี่ย มันมีการเก่งมันมีการตั้งหลักมันมีการตั้งการแต่จังหวะล้มลงไปอย่างเงี้ยเราซ้ำคือมันไม่ได้เก่งไม่ได้เลยมันเข้าไปจังๆเนี่ย
อืม
มันถึงกับถึงชีวิตได้อันตรายโอ้อับเดสซามีชกแบบนี้นะครับโดนใบแดงทันที
เออ เฮ้ยมวยระดับนี้เขาไม่ควรซ้ำนะ
ใช่ที่ผมจะพูดคือ วันเนี่ยเป็นองค์กรระดับโลกคือมันขึ้นอยู่ตัวนักมวยวินัยตัวนักมวยสปิริตนักมวยน้ำใจนักกีฬาอะไรแล้วแต่คือว่า
อืม
ไออับเดสซามีประสบการณ์อาจจะยังน้อยความมุ่งมั่นอาจจะเยอะนะครับแต่ลูกซ้ำเนี่ยต้องไปแก้ต้องไปอะไรแต่ไม่รู้เขาจะโดนโทษแบนอะไรหนักหรือเปล่านะครับ
อืม คือถ้าแบบนี้ มันจงใจนะมันดูเหมือนจงใจ
พิจารณา มันเจตนาทำฟาวล์
อืม
คือแบบว่าดูลูกนี้เต็มๆน่าเกลียดน่าเกลียดของเราก็นอนหงายหลับไม่ไหวโดน
อันนี้หลับของจริงเลยแหละไม่ได้แก้ไม่ได้
ไม่ไหวแล้วโดนดอกนี้โอ้โหซ้ำไปอย่างนี้ก็คือเนี่ยก็ เนี่ยนักมวยก็ดูกันไว้เหตุการณ์แบบนี้มันแค่สปิริตน้ำใจนักกีฬามันล้มแล้วซ้ำเขาไม่ทำกันวิถีมวยไทยล้มเขาไม่ซ้ำกันเนี่ย
อืม อ่า
ล้มเขาไม่ซ้ำคือถ้าเขาถนัดแนวนี้เขาเปลี่ยนกติกาไปเล่น MMA เดีย
เออ
ชอบล้มแล้วซ้ำล้มแล้วจัดขนาด MMA นอน ถ้านอนเนี่ยเขายังไม่ให้เล่นหัวเลยนะ
อืม
ไม่ให้กระทืบหัวไม่ให้เตะหัวเลยนี่โอ้โหแม่งแรงอันนี้แรงไปโอ้โห แล้วก็มานี่ครับดูบทสัมภาษณ์
นี่ พวกเราเองเพื่อนเรา
รถถังจิตเมืองนนท์กับบทสัมภาษณ์ของเขานะครับบทสัมภาษณ์ของเขาว่าคือว่าส่วนตัวเนี่ยเรารู้จักรถถัง เจอกันมาพูดคุยกันมาเล่นเล่นอะไรที่เล่นที่คนเล่นสนุกกันมาเขาเป็นคนตลกเฮฮาเขาเป็นคนพูดตลกเฮฮาตลอดพูด
อืม
เอาฮาพูดอะไรของเขาตลอดเขาเป็นคนแม่ได้แล้วตลกเฮฮา มันมีจังหวะมันมีสองนักมวยดาวรุ่งร้อนแรงมา
ล่ะ
อัสลัมจอนกับอาคีฟที่ว่า ฟอร์มแรงมาอัสลัมจอนชนะก้องธรณีมาอาคีฟชนะเจ้าเสือใหญ่มาคือ
เอาที่เราดูกัน
ใช่ฟอร์มแรงขึ้นมาเลยฟอร์มกำลังแรงขึ้นมา สื่อถามรถถังว่า ถ้าเจอสองคนเนี้ยว่ายังไง รถถังบอกเลยนี่ ให้สองเลยก็ได้
โอ้โห
ให้สองเลยก็ได้ขอบอสพิจารณาให้สองขอค่าตัวเยอะๆหน่อย
อืม
ผมก็อายุ28แล้วอะไรแล้วขอค่าตัวเยอะหน่อยให้สองก็ได้
อืม โอ้โห
แพ้ไม่ซีเรียสถ้าแพ้ไม่ซีเรียสแต่คือให้สองก็ได้ถ้าคุณรู้จักรถถังดีพอคุณจะรู้ว่าเขาพูด เอาฮาแหละพูดเอาอะไรเขาเอากวนอะไรเขาสายกวนเงี้ยเอากวนของเขาแต่ว่าถ้าเอาจริงๆบารมีมวยเพดานมวยสองคนเนี่ยแรงจริงแต่ยังไม่ถึง
เอากวนเอาอะไรเขาสายกวนนักข่าวกวนอะไรของเขาไป อืม
บารมีมวยยังเจอกันไม่ได้
เฮ้ยแต่มันเข้า 2-1เลยนะเว้ยมันมีป่ะ
เขาต่อ 2-1 พะเนี่ยประเด็นต่อ 2-1 บางคนไม่เข้าใจมึงพูดเวอร์ไหมวะมวยอะไรมาต่อ
อืม
2-1 ต่อ 2-1 ของรถถังในที่นี้นั่นหมายความว่าเข้ามาทีละคน
คนละ2 ยก 3 ยก
คนละ2ยก3ยกก็ว่าไปแบ่งกันไปคนละอาจจะยกคนละ3ยก2คนอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ว่าบางคนเข้าใจอยู่มึงก็พูดเวอร์อวดเก่งอะไรเข้ามาทีละสองมันไม่ใช่อย่างนั้นความหมาย
อีกคนหนึ่งล็อกคอรถถังนะ
ประเด็นคืออัสซัมจอนนะครับ เคลื่อนไหวแล้วบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขานับถือรถถังมาก
อืม
เขานับถือรถถังแต่พอรถถังพูดอย่างนี้เนี่ยเขารู้สึกว่า รถถังไม่มีค่าอะไรในสายตาเขาแล้วคือไม่ให้เกียรติเขาด้อยค่าเขาแล้วเขาทิ้งท้ายว่ารถถังนั้นดูหนังมากเกินไปหรือเปล่า
อือหือ
2-1 อัสซัมจอนไม่ใช่คนไทยความจริงเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในวงการมวยประเทศไทย
ก็
2-1 เนี่ยมีมาแล้ว
ใครพี่
ต่อ 2-1 แสนชัยโคตรมวยสารคาม
แสนชัยสอควีนสตาร์สมัยก่อน
นี่แหละเคยต่อมาแล้วเคยต่อให้เพชรบุญชูกับสเก็ตดาวมาแล้ว
เฮ้ย
ให้2เลยแต่เข้าทีละคนนะคนหนึ่ง3ยกคนหนึ่ง2ยกที่สุดแสนชัยชนะไปแบบหืดจับ
อืม
มันมีเกิดขึ้นมาแล้วในวงการมวยไม่ใช่ไม่มีมันมีความเป็นไปได้นะ
โอ้โห
อย่างเนี้ยอย่างรถถังพูดมาอย่างนี้ อัสลามจรคาใจอย่างนี้มันสามารถจัดได้จริงนะถ้าแฟนมวยสนใจมันเป็นไปได้ทั้งหมด
อืม คนละยกครึ่งนะ
คนละอาจจะคนละคนหนึ่ง2ยกคนหนึ่งหรือคนละ3ยกได้หมดได้หมดคือมันมีความเป็นไปได้หมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เออได้อยู่
ถ้าคนดูสนใจแฟนมวยสนใจมันเป็นไปได้นะความเป็นไปได้เป็นไปได้แต่ตอนนี้รถถังรถ
อืม ฮือฮาเลยนะ
<laughs> ต่อ
สมมติรถถังต่อยก่อนตอนนี้ต่อยให้จบก่อนนะพอจะไม่มีอะไรต่อยแล้วเล่น2-1 3-1นี่มันก็ฮือฮาอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ได้อยู่นะได้อยู่นะ
มาเลยคนละยกสองยกมาเลย
ได้อยู่รถถังเขาลุยอยู่แล้วแหละแต่ที่แน่เขามีโปรแกรม
แต่ล่าสุดที่ผมเห็นเขาเตะบอลกับน้องโอเนี่ย
เขาเตะเขาเป็น
ไปผลักเขาลงในสนามอะไรอะฮะ
<laughs>
รถถังไปอะไรเนี่ยยังไม่ถึงเกมเลยคุณไป ชนน้องโอติดกำแพงอะไรโอ้
เขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเขาเคารพกันแต่ฟังเขาสัมภาษณ์
เหมือนมันอะไรก็ไม่รู้
เขาบอกว่า ถ้าพี่ทำผมเจ็บอะ <laughs> ผมก็ไม่เอาไว้ <laughs> หมัดมวยวิถีมันหนีกันไม่ได้พี่น้องเคารพกันอะไรแต่หมัดมวยมันเป็นวิถีมวยมันหนีกันไม่ได้
บนสังเวียนเต็มที่แต่ลงมาเขาก็ยังเคารพกันจับมือกันรักกัน
ใช่ ใช่เคารพกันวิถีมวยใช่นี่คือรถถังนะครับ
ดั้งหักอะไรก็ว่ากันไปไปหาหมอเดี๋ยวจ่ายตังค์กันให้อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ามันบนสังเวียนมันนักสู้มันต้องสู้
ใช่ตอนนี้ไม่รู้เขาทำร่างกายยังแต่ถามว่าผมเชียร์ใครคู่นี้ถ้าเป็นรถถังกับน้องโอ๋เนี่ยน้องโอ๋ผมก็ชอบ รถถังผมก็ต้องเชียร์ คนไทยด้วยกันเนี่ยแต่ถ้าให้ผมมองผมก็ต้อง รถถัง
ไอเราเชียร์รถถังเพราะเรามีความสัมพันธ์กับเขาด้วยแต่จริงในความใจลึกๆผมนะผมไม่ได้อยากให้คนไทยต่อยกันอยากรถถังต่อยกับต่างประเทศไม่ได้เชียร์เต็มที่อัน
ใช่ ใช่ จะได้เชียร์ถนัดหน่อย
นี้เชียร์พี่เสียดายน้องไอ้แม่งแบบน้องโอ๋เราก็ชอบอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเรื่องราวของวงการกีฬามวยนะฮะกีฬามวย
อืม
ONE Championship
อ่า
ของเรานะครับ ทีนี้เนี่ย ผมเลื่อนไปเจอตอนนี้ล่าสุดในไทยแล้วเนี่ย เป็นไวรัล
อืม
เรื่องไปเจอเป็น บูรพารับไม่ได้ เฮ้ยผมชอบนะ
เป็นไวรัลเลยเหรอ่ะคนเนี้ย
เริ่มละตอนนี้เป็นไวรัลคน
โอ
ไอ้นี่ถึงมาก
้
ไอ้ไม่อ่ะไม่อ่ะก่อสร้างอะไม่อ่ะ ไม่อ่ะกูทำได้ทุกอย่างไม่อ่ะโอ้โหจะโด ไม่อ่ะโอ้โห มาก่อสร้างทำไมกูทำได้ทุกอย่างอ่ะเออไม่อ่ะเดี๋ยวเดียวกูติดกระจกไม่ได้ไม่อ่ะโอ้โหมาเอาว่าวไม่อ่ะโอ้โหโอ้โหแล้วซาเวียแม่งเลยไม่อ่ะโอ้โหกูโยกหัวใส่แม่ง เฮ้ยชอบชอบชอบมาก่อสร้างทำไมกูฉาบได้ไหมอ่ะไม่อ่ะไอ้ชอบชอบชอบ
เออ แต่เขาดีดนะว่าเห็นมือเขาแบบ
เอามือมาอย่าอย่าลืมเอ้ยนี่บุรพาขอได้ป่ะนี่
บอก
รุ่นใหญ่อะไรไม่รู้หรอกพอสอนี้บุรพาเว้ยนี่68ด้วยนี่ขอเลยนี่บุรพาไหว้เลยขอได้ป่ะนี่ไม่ทับเส้นใครด้วยขอได้ป่ะโอ้โห
กำลังมากำลังมา
โอ้จะโด เฮ้ยชอบชอบผมชอบกันนะ
เออ
คือเขาก็ทำหากินสุจริตชนไง เหมือนว่าเขาเป็นช่างก่อสร้างนะเป็นทำงานก่อสร้างทำอะไรเขาก็ทำมาหากินสุจริตแต่ character ของเขาเป็นอย่างงี้ไม่อ่ะไม่อ่ะโว้จะโด
อ๋อเล่นโซเชียลนะหา character ตัวเองเล่นให้มันสนุกให้คนดูแล้วขำๆไม่เครียด
ใช่ใช่ แต่นาที เฮ้ยบุรพาพูดถูกนะ
อืม
พศนี้ต้องบุรพา68เนี่ยต้องบุรพา นาทีนี้ไม่มีใครลำสวยลำซิ่งเข้าบุรพานะ <laughs> ผมชอบไอ้ไม่อ่ะโอ้โหพอตอนนี้ขอจะโด ไม่เอาเอา อย่ามาเป๋อป่องอย่าเป๋อป่องหน่อย
บุรพา ถามตรงนะไม่ใช้ ไม่ได้ยุ่งกับมันนะ
ไอ้บุรพาทำต่อไป
เป็นการสนุกสนุก
ความบันเทิงทำต่อไปขออย่างเดียวอย่าหายไปนะ
เออ
บุรพาต้องประคองไว้บุรพาสุจริตชนน่ะบุรพาทำถูกต้องแล้วนะจะเป็นช่างก่อสร้างเป็นอะไรเงี้ย
อาชีพสุจริต
เหมือนแบบเขาหงุดหงิดอ่ะเหมือนมีคนบอกมึงแม่งเด็กก่อสร้างช่างก่อสร้าง
อาชีพสุจริตบุรพา
สุจริตบุรพามีมันมีราคามีค่าบุรพา
อย่างน้อยอะผมสองคนก็เห็นนะบุรพาว่าบุรพาโอเคอะ
คือเราทำหากินแต่ขออย่างเดียวบุรพาอย่าเลี้ยวนะบุรพา
รักษาไว้
รักษาตรงนี้ไว้บุรพาทำคลิปทำคอนเทนต์อะไรตลกๆต่อไปบุรพามันอาจจะสร้างรายได้ได้ อาจจะสร้างรายได้ creator บุรพาสนับสนุนกันทำต่อไปโอ้ยจะโด ไม่อ่ะไม่อ่ะ
เอาละอันนี้เราก็จบ EP แรกแต่ที่บุรพาแล้วกัน
ไม่แล้วไม่ โยกใส่แม่งเลยแม่ ได้ ไม่อ่ะ
โคตร
ไอ้ผมดูมากผมเริ่มเป็นแล้วนะ ไอ้แต่ผมชอบบุรพาสนับสนุนงานบุรพา
เอาละก่อนจบ EP นี้ก็นี่ฮะเครื่องมือโทโต้เครื่องมือช่างนะครับใครสนใจไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับสนับสนุนโทโต้โทโต้ได้สนับสนุนเราทั้งสองคนต่อไปนะครับแต่มาดู EP หน้านะ
ไอ้บุรพาก่อสร้างใช่ไหมไอ้บุรพาบอก
สนใจโทโต้บอกได้นะบอกได้นะเดี๋ยวสนับสนุนนะ
ได้ บุรพาบอกได้บอกบุรพาเอาไปทำงานบุรพา
เอาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้นะบุรพา
ได้ทำมากินงานบุรพาบอกได้บอกได้บุรพาเครื่องมือช่างขาดแคลนอะไร
หากิน และ EP หน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันดี
ช่วยกัน EP หน้าเราคงไม่พ้นเพื่อนบ้านของเรานะ
เพื่อนบ้านนะ
ไอ้เพื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจดูแล้วไม่ใช่เพื่อนแล้ว
ข้างบ้านแล้วกันข้างบ้าน
ไอ้ข้างบ้านข้างบ้าน
อ่ะงั้น EP นี้นะครับผมกับพี่เอิญขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาต่อที่ EP หน้ากันสวัสดีครับ
ดีครับ